สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ EP ที่ ความเดิมเมื่อตอน EP ที่ 1 นะครับผม ก็คือผมอะได้เล่าถึงว่า bearbrick เนี่ยมันมีความเป็นมามายังไง ขนาดเขามีเท่าไหร่ แต่ EP ที่ 2 ของเราเนี่ยเราจะบอกกันว่าตัวที่ผมมีราคาเท่าไหร่กันบ้าง อ่ะงั้นอย่างแรกเลยนะครับผม เราจะมาเริ่มจากตัวที่ 400%ของผมกันเลยแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่าคู่แรกที่ผมอยากจะ proud to present มากเลยเนี่ยจะเป็นคู่ My first bearbrick baby นะครับผม จะเป็นแบบนี้ ถามว่า 2 ตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ ต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างตัวสีพาสเทลตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นรุ่นแรกเลยของ My First bearbrick Baby สีเขาจะเป็นสีพาสเทล ลูกปัดจะเป็นสีออกแบบพาสเทลคือสวยมาก ราคาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาท ผมตีเป็นเลขกลมๆนะ โอเคครับผม และจากนั้นเนี่ยตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่งออกใหม่เลย ก็คือจะเป็น First bearbrick Baby ที่ collab กับ Intersect ก็คือสีเขาจะออกเป็นสี pearl สีมุก สวยมากบอกเลยว่าตัวเนี้ยสวยมาก ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 25,000นะ รู้สึก แล้วราคามันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆด้วย เพราะว่าตัวเนี้ยคนอะได้มากันน้อย แล้วตามหากันเยอะมาก ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Mickey Mouse ของผมเอง ซึ่งเป็น Mickey Mouse ที่ collab กับ Fragment Fragment จะเป็นรูปสายฟ้าอย่างนี้ อ่ะ เห็นไหม เห็นปะโอเค สีเขาจะเป็นสี original เหลือง แดง หน้าเขาจะเป็นสีครีม บอกเลยตัวนี้เด็ด ถัดมาจะเป็นเจียงชิ ก็คือจะเป็นผีจีน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Limited Exclusive ของประเทศสิงคโปร์ กล่องเขาจะมียันเหมือนตรงหน้าเขา แล้วก็ราคาที่ผมได้มาตอนแรกอะ่ะ คือไป bid มาแค่ 13,000 บาทถ้วน แต่หลังจากนั้นน่ะ ประมาณ 2 เดือนเชื่อไหมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ราคาเพิ่มไป 1 เท่าตัว ซึ่งแบบ OMG มากอะ่ะ คือแบบ แรงจริง แล้วคนตามหากันด้วย ถัดมาของผมเลย ตอนนี้จะเป็นในตระกูลของเป็กโกะ เป็กโกะตัวนี้เนี่ยมันเป็นสี chrome version สีทอง เห็นไหม ความเชื่อของคำว่าเป็กโกะเนาะ เป็นแมวเรียกนางกวักนู่นนี่นั่น สารพัดสารเพ แต่ว่าด้วยความพิเศษของตัวนี้เนี่ย มันเป็นสีทอง คาดอกด้วยสีเขียว แล้วตัวนี้เนี่ยเป็น chrome version แรก
Okay.
ทำให้ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 18,000 ถึง 19,000 นะ จากที่ผมเช็คมาล่าสุด ถัดมาเลยจะเป็นตัวพีค Iron Man Mark 7 เป็นตัวแรกของ Marvel ที่เป็นตระกูล Iron Man ตัวนี้เนี่ยสวยมากๆ Iron Man มีหลายเวอร์ชันรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ยมี collab กับพวกโซรายามะด้วย มีทั้ง Mark โอ้ยมีหลาย Mark เหลือเกิน แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่ผมได้ และเป็นตัวแรกที่เขาผลิตออกมา ซึ่งเป็น Mark 7 ราคาเขาเนี่ยไม่เบา อยู่ที่ประมาณ 30,000 30,000นะที่จากที่เช็คราคาตอนนี้คือจุกหีอยู่ ถัดมาจะเป็นคู่ที่หลายคนรู้จักกันดีว่าคืออะไร นั่นก็คือ Buzz Lightyear กับ Woody นะครับผม 2 ตัวนี้เนี่ยเป็นของเล่นที่เก่าแล้วหาในสภาพที่สมบูรณ์แบบทั้งกล่องทั้งตัวเนี่ยยาก แต่ของผมนี่ครบนะ สภาพดีไม่มีรอยถลอก ความพิเศษของ 2 ตัวนี้เนี่ยเพราะด้วยที่แบบว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบ worldwide เด็กก็รู้จักผู้ใหญ่ก็รู้จัก แล้วความพิเศษของเขาเนี่ยคือปึ๊บแหกแข้งแหกขาได้คือเวอร์นึกว่าแบบซื้อของเล่นมาแล้วมียิมนาสติกอยู่ที่บ้านอยู่2ตัวแต่เปล่า
Okay.
แต่แบบโอ้บอกเลยว่า2ตัวนี้คือดีและแต่ราคาไม่ได้น่ารักนะ ผมได้มาตอนแรกอะประมาณเกือบ 20,000 มั้งแต่ตอนเนี้ยคุณมีเงินอยู่ 40,000 บาท คุณยังหาซื้อแทบไม่ค่อยได้เลย ไม่ค่อยมีคนปล่อย ถ้าไม่ร้อนจริงๆอะยังไม่หมดนะครับผมอันนั้นนะคือเป็นแค่บางส่วน ถัดมาที่อยากจะบอกเลยก็คือเป็นน้องสปอมบ๊อบตัวเดิมที่เห็นกันตอน EP ที่ 1 เห็นเขาตัวกระจิตริดแบบเนี้ยบอกเลยนะว่า ของเก่าอย่างที่ผมพูดใน EP ที่ 1 บ่อยมากว่าเขามาตั้งแต่ปี 2009 ซึ่งราคาตัวเนี้ย ตัวน้อยๆเนี่ย ประมาณ 18,000 ถ้ากล่องครบสภาพสมบูรณ์แบบที่ผมมี 20,000 นิดๆถัดมาจะเป็นในส่วนของคู่นี้ คู่นี้เนี่ยเป็นของเอเซแตนมิซุโคชิสองตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแพนด้ากับเป็น polar bear ซึ่งผมมาได้มาราคาอยู่เท่าไหร่วะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าๆแต่เป็นคู่นะ แต่ล่าสุดอะผมไปเปิดเว็บไซต์ของญี่ปุ่นแล้วเขาแบบตามหากันอะตกตัวแล้วประมาณอันนี้คือเป็นราคาต่างประเทศนะ ตกตัวแล้วประมาณ 4-5 หมื่น เอาเป็นว่าได้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วอะเพราะว่าคนไทยก็ตามหากัน คือคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้ปล่อยขายตามเว็บทั่วไปหรือว่าตามร้านทั่วไป
Okay.
คือจะต้องรู้สึกว่ามันจะมีงานเกี่ยวกับอะไรนะ donation อย่างหนึ่งคนที่บริจาคเขาจะได้อันเนี้ยเป็นของขวัญมันก็คือเป็นความพิเศษของ BEARBRICK เนาะถัดมาจะเป็นมิกกี้เมาส์โซรายามะที่ คนเริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยเขาตามหากัน เพราะด้วยความพิเศษก็คือสีสวย 2 โซรายามะ โซรายามะเนี่ยตอนนี้เป็นที่รู้จักกันเยอะและในประเทศไทย เพราะด้วยที่ว่าโซรายามะเนี่ยเขา collab กับ Dior เมื่อปีที่แล้วมั้งกับแบรนด์เสื้อผ้า Dior ทำให้คนหันมาแบบว่าหุยโซรายามะคืออะไรวะ มันเป็นสีเงินทำไมมันดูสวยจัง ราคาของพวกนี้ก็เลยเพิ่มสูงขึ้น จากเดิมเนี่ยผมซื้อมาแค่ประมาณ 13,000 เอง ตอนนี้รู้สึกว่าเกือบเกือบ 20,000 ละ ตามหายากด้วย ถัดมาจะเป็นตัว peak ของผมเลยก็คือ เป็นคู่โซรายามะเวอร์ชั่นที่ 1 เวอร์ชันที่ 1 นะน้องนะ คู่หมีกับกระต่ายสีเงิน หลายคนบอกว่าโซรายามะคืออะไรโซรายามะคือนี่แหละโซรายามะ คู่เนี้ย ผมได้มาตอนที่หมื่นนิดๆย้ำหมื่นนิดๆและตอนนี้ขายกันอยู่ที่คู่ละเกือบ 40,000 บาท บางคนไม่ยอมขายด้วย คุณมีเงินเราไม่ขาย เพราะถ้าขายไปแล้ว
Okay.
หาตามกลับมาไม่ได้แล้วค่ะ ถัดมาตัวสุดท้ายของ 400% ของผมนะครับผม นั่นก็คือ Calls the Companion ครับ ตัวนี้ผมได้มาตัวเปล่าๆ ไม่มีกล่องเลย เป็นของเก่ามาก ซึ่งใครๆก็รู้จักคำว่า Calls เนี่ยคืออะไรตาก็จะเป็นกากบาทแบบนี้ ตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2002 ตอนนี้ปี 2021 นานมาก ตัวนี้เนี่ยราคาแบบไม่มีกล่องนะ แค่ไม่มีกล่องนะ อยู่ประมาณ 4 เกือบเกือบ 40,000 ถ้ากล่องครบในตระกูล Calls เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 70,000 บาท ถึง 80,000 บาท
Okay.
ในไซส์ 400% โอเคครับผม ก็คืออันนี้เป็น 400%ตัวพี่ของผมเนาะ มีทั้งหมด 16 ตัว ก็รวมๆกันแล้วถ้าเทียบหลักจากราคา ปัจจุบันก็ไม่เท่าไหร่ น่าจะ 500,000 มั้ง ย้ำ500,000นะ เยอะอยู่นะ ถ้าขายไปก็คือรวยเลยนะ
Okay.
<laughs> โอเคครับผม ถัดมาเดี๋ยวเราจะพาไปดู 1,000% กันดีกว่า ว่า 1,000% ของผมอะมีตัวไหนบ้าง แล้วราคาเท่าไหร่ครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นไซส์ 1,000% ของผมเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเอาตัวที่เด็ดๆ ออกมาแค่ 6 ตัว และเดี๋ยวส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินชมว่ามีตัวไหนเพราะว่าบางตัวมันก็อยู่ในตู้เนาะ เอาเป็นว่าคู่แรกของเราเลยดีกว่า เป็นคู่ของการ์ตูนอมตะ จะมีอยู่ 2 ตัว คู่ Tom and Jerry นะครับผม 2 ตัวนี้เนี่ย ราคาเริ่มต้นของมัน อยู่ที่ตัวละประมาณ 13,000 ไม่เกิน 14,000 ตัวละนะ ไซส์ 1,000% ซึ่ง เขาน่ารักมาก ณ ตอนนี้ขายกันอยู่ที่คู่ละ 75,000 บาทครับผม แต่อันนี้คือเป็นเวอร์ชันแรก เดี๋ยวรู้สึกว่าปีนี้จะมีเวอร์ชัน2 ออกมา ซึ่งเวอร์ชัน2เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย แต่ว่าผิวเขาจะเป็นกำมะหยี่ ซึ่งผิวกำมะหยี่เนี่ยแสดงว่าในจุดต่างๆของเขาจะเข้มขึ้น อันนี้คือเป็นคู่แรกของผมนะครับ เดี๋ยวค่อยๆเอาลงเพราะตัวเขาใหญ่มาก ปึ๊บ ปึ๊บ ถัดมาตัวที่2จะเป็นสปองบ๊อบ 1,000% ที่เราเห็นกันตอน EP ที่ 1 นะครับ ตัวเนี้ย เห็นว่าเป็นของเก่าแต่ว่าราคาเขาก็ยังแรงอยู่ตลอดเวลานะครับผม ตัวนี้ที่ผมได้มาไม่มีกล่อง เพราะว่า กล่องหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่เคยถามเขาอยู่นะว่า คนที่เขาขายกันเนี่ย ที่ได้รับมาจากญี่ปุ่นทำไมเขาถึงแบบไม่ค่อยมีกล่องกัน เพราะว่า ด้วยพื้นที่ของญี่ปุ่นเนี่ย บ้านพักอาศัยเขาจะมีพื้นที่อย่างจำกัด เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บกล่องไว้เนี่ยโคตรเปลืองพื้นที่เลย เขาก็เลยยอมที่จะเก็บไว้แต่ตัว แล้วก็ปล่อย แล้วก็ทิ้งกล่องไป เอาตัวเนี่ยมาปล่อยขายตามตลาดตรงนี้นั่นแต่เขาก็ยังได้กำไรไง ตัวนี้เนี่ยถ้ามาในสภาพที่
Okay.
condition ดี อย่างเช่นตัวนี้ พร้อมกล่องจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 บางตัวไปถึง 150,000 บาทถ้วนเลยนะ
Okay.
แต่ถ้าไม่มีกล่องล่ะ เท่าไหร่ อยู่ที่ 90,000 กว่าๆแต่บังเอิญตัวนี้ได้มาจากคนที่รู้จักก็เลยได้มาราคาที่ถูกกว่านั้น เพราะว่าต้องต่อรองอะเนาะช่วงนี้ ของแพง ถัดมา จะเป็น C3PO ครับผมในเรื่องของ Star Wars ตัวนี้เนี่ย เขาเป็นเวอร์ชั่น Chrome เป็น C3PO 1,000% ตัวแรก ที่เขาทำ 1,000 ออกมา แขนก็จะเป็นสีแดงเป็น Awakening แล้วก็ราคาเขาเนี่ยตอน Pre-order มานะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 แต่กระแสช่วงนี้เนี่ยเขากลับมาแรง เพราะด้วยที่ว่า ปีนี้มีเปิดให้ Pre-order สีเงิน แล้วก็ 1,000% สีทองล้วน ซึ่งเขาเคยออก 400% มาแล้ว แต่บังเอิญว่า 1,000% เนี่ยตัวนี้มันออกมาก่อน ทำให้ราคาตัวที่ V1 ออกมาก่อนเนี่ย กระโดดสูงขึ้นไปถึง 50,000 บาทนะครับผมณตอนนี้นะ แล้วมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ถัดมาจะเป็นPushead ตัวนี้ ให้ดูสัญลักษณ์เขาก่อนว่าเป็นแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหม Plush Head ตัวนี้เนี่ยเป็นลายหินอ่อน V1 ซึ่ง Plush Head รู้สึกว่า 400% ออกมาประมาณ 7 เวอร์ชันแล้วมั้ง แต่ 1,000% อะ ตัวเนี้ย V1 ตัวแรก ความ V1 นะ pre-order มา 13,000 แต่ราคาซื้อขายกันอยู่ตอนเนี้ย 80,000 ยังไม่ได้เลย
Okay.
แล้วผมได้ V2 ไปแล้ว ราคาหมื่นกว่าๆเหมือนกัน ถ้า V2 ออกมาปุ๊บ ตัวเนี้ย ผมว่าแตะแสน เพราะด้วย ลักษณะของเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนหินอ่อน บอกเลยว่าตัวเนี้ยแต่งบ้านในสไตล์แบบมินิมอลหรือว่าโทนขาวล้วนคือสวยมาก เขาเหมือนหินอ่อนจริงๆ ด้วยลายของเขาด้วยมีแต้มจมูก คือดี ถัดมาตัวสุดท้ายที่ผมเอามาโชว์ให้ดูนะ ก็คือ คุมะมง คุมะมงตัวนี้ หลายๆคนก็รู้นะว่าเป็นมัสคอต ของ หมู่บ้านประเทศญี่ปุ่น
Okay.
ซึ่งเขาน่ารักมาก ตัวเนี้ยเป็น costume version costume ก็คือเป็นชุด ตัวเนี้ยเนี่ยมีชุด แต่ความพิเศษของเขารู้ไหมคืออะไร เดี๋ยวทำให้ดู มีซิป แสดงว่า เปิดได้แหกได้ เปิดได้แหกได้ ดีกรุบนะ อึ๊บ นี่เปิดให้โชว์ดูครั้งแรกเลยนะเนี่ย จึ๊บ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  ทะแดน ทะแดน ข้างนอกยังไง ข้างในอย่างนั้น ข้างนอกมีหน้า ข้างในก็มีหน้า ถ้าใครมี 400% ก็จะได้แค่ ใบหน้าอันเกลี้ยงเกลา แต่ถ้าใครอยากมีขนคุณก็ต้องสะสม 1,000% โดยที่ราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 75,000 ถึง 80,000 นะ ตัวเนี้ย ถามว่าทำไมแพง 1 มันเป็น Exclusive ของ Japan ด้วยมั้ง น่าจะใช่ และเขาเป็นชุด เขามีชุดใส่ เขามีอะไรใส่ เขามีดูแบบดูมีกิมมิคกุ๊บกิ๊บ ชุดใส่ได้ถอดได้ แล้วเขาอ่ะเป็นของเก่า ยิ่งราคา เอ้ย ไม่ใช่สิ ยิ่งนาน ยิ่งราคาสูง ขึ้นอยู่ตามกระแสความหายากและความนิยมณตอนนั้น
Okay.
โอเค อันนี้ผมเอามาให้ดูแบบเป็นกรุบกริบประมาณ 6 ตัว เดี๋ยวผมจะพา on tour ใน 1,000% ที่เหลือเนาะว่าแบบมีอะไรบ้าง โอเคครับผม
อันนี้น้องซัลลี่นะครับผม น่ารักไหม ตอนนี้เพิ่ง pre-order มาเลย ถัดมา โจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์นี้ก็เป็นเพิ่งออกมา launch มาเมื่อปีนี้เองของเพิ่งได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดาวินชีโค้ดนะครับผม ผิวเขาจะเหมือนกับแบบเป็นภาพปริ้นเลย ผิวมันเป็นภาพปริ้นเลย แล้วก็ราคาเขาตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40,000แล้วแหละ ราคาไปไกลมาก อันนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะครับผม เป็น Nutcracker 1000%นะครับ ราคาเขาก็น่าจะอยู่ประมาณ 30,000 บาทถ้วน ถัดมาก็จะเป็น Krusty the Clown ก็คือเป็นหน้าตัวตลกในเรื่องของซิมสันนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสีเขาจะดูฉูดฉาดมากเลยเห็นไหมปึ๊บ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 20,000เลยมั้งแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 30,000ละ ถัดมาเป็นมามาฟักก้านะครับผม ตัวนี้เนี่ย สาย artist น่าจะชอบ เพราะว่าแต่งบ้านก็สวยใครๆเขาก็รู้จักกัน ตอนนี้ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 32,000 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็นงานของก้องการุณนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเสือเผ่นเนาะ แต่ว่าในคอลเลกชันของเขาเนี่ยจะมีทั้งหนุมาน ครุฑ แล้วก็ทศกัณฐ์แต่ตัวนี้ที่ผมมีจะเป็นเสือเพ่นโชคลาภเงินทองเห็นไหม ราคาตอนนี้อยู่ที่ 45,000 บาทนะครับผม
แล้วเราก็จบไปกับ EP ที่ 2 แล้วนะครับผม ก็คือผมพาไปดูเรื่องราคาของแต่ละตัวที่ผมมีเนาะทั้ง 400 ทั้ง 1,000 ส่วน EP ที่3เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปพบกับแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ท่านนี้เนี่ยเป็นดารา วัยรุ่นละกัน ตอนนี้ก็มีละคร on air หลังข่าวเนาะใช่ไหมอ่ะ
Okay.
มีละครหนึ่ง แล้วซึ่งเป็นน้องที่นี่รู้จักสนิทชิดเชื้อดูเวอร์ไหมเวอร์เวอร์ไป เป็นน้องโรงเรียน เป็นน้องเรียนซึ่งตอนนี้เขาเป็นดาราแล้ว ทั้งพี่ทั้งน้องเลย แต่บ้านนางเนี่ย มี bearbrick เหมือนกัน ซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบ อยากจะไปจุ๊บจิ๊บเหมือนกัน และอยากจะไปคุยจับเข่าคุยกันว่าเขาสะสมได้ยังไง แล้วชอบตัวไหน
Okay.
ไว้เดี๋ยวเราพบกันใน EP ที่ 3 นะครับผม โอเคเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอผมนะครับผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วกดแชร์ด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเราไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ก็บ๊ายบาย
Do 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 do.